เราจะมาเริ่มทำกระเป๋า Ballerina กันนะคะ เราจะมาเริ่มทำชิ้น A กันก่อนค่ะ โดยให้ประกบด้านผิดของชิ้นซับใน และด้านผิดของผ้าชิ้นนอกค่ะ แล้วซ้อนใยบุไว้ตรงกลาง แล้วเนาทั้ง3ชิ้นนี้ให้ติดกันค่ะ โดยเราจะเนาจากแนวกึ่งกลางของแนวนอนนะคะ ออกไปด้านข้างทีละด้านค่ะ เพื่อยึดทั้ง3ชิ้นนี้ให้ติดกัน ต่อไปเราก็จะเนาในแนวตั้งค่ะ เริ่มจากตำแหน่งกึ่งกลางเช่นกันนะคะสำหรับการเนาเราจะเริ่มจากกึ่งกลางออกไปด้านข้างทีละด้านนะคะ เพื่อป้องกันชิ้นงานย่นค่ะ เมื่อเนาเสร็จแล้วนะคะ ให้ใช้ปากกาที่สามารถลบออกได้ด้วยน้ำ ตีเส้นตารางเฉียง 45 องศาค่ะ ห่างกันเส้นละ 2 เซนตลอดทั้งชิ้น A นะคะ ตรงนี้จะเป็นแนวในการควิลค่ะ ให้แทงเข็มลงในแนวตั้งฉากนะคะ แล้วงัดเข็มขึ้นเป็นช่วงเท่าๆกัน แล้วใช้ปลอกนิ้วนะคะ ช่วยดันก้นเข็มขึ้นมา จะช่วยให้สะดวกและควิลได้อย่างรวดเร็วด้วยค่ะสำหรับแนวการควิลเราจะเห็นเป็นเส้นประแบบนี้นะคะ ให้ควิลไปทุกเส้นที่เราตีตารางไว้ โดยเริ่มจากกึ่งกลาง การควิลจะทำให้ชิ้นงานนูนสวยงามและผ้าทั้ง3ชิ้นติดกันค่ะ เราให้เราลอก pattern ของชิ้น A นะคะ ลงบน template ค่ะ แล้วตัดตาม pattern โดยที่ไม่ต้องเผื่อตะเข็บ เราก็จะได้ template สำหรับไปวางบนผ้าค่ะ แล้วนำ template นะคะ มาวางทับบนชิ้น A แล้วใช้ปากกาที่สามารถลบออกได้ด้วยน้ำ วาด pattern ตาม template ค่ะ เราก็จะได้ pattern ของชิ้น A นะคะ แล้วให้ตัดตามแนวที่เราวาด โดยไม่ต้องเผื่อตะเข็บค่ะ เมื่อเราตัดตาม pattern แล้วนะคะ ให้เราใช้น้ำลบปากกาสีฟ้าที่เราขีดเป็นแนวของการ quilt ออกนะคะ แล้วผึ่งไว้ให้แห้ง จากนั้นให้เย็บลูกไม้ติดและเย็บป้ายตกแต่ง handmade ติดทับบนลูกไม้นะคะ ตามตำแหน่งใน pattern ค่ะ เรามาทำชิ้น B กันนะคะ โดยให้รีดผ้ากาวที่ด้านผิดของผ้าค่ะ ชิ้น B จะขนาด 23 x 18 เซนนะคะ แล้วให้รีดทบครึ่งให้เรียบค่ะ เตรียมไว้สำหรับการประกอบในขั้นตอนต่อไปนะคะ ชิ้น C นะคะ ให้เรารีดผ้ากาวที่ด้านผิดค่ะ แล้วตัดให้ได้ขนาด 44 x 10 เซนนะคะ ใช้ปากกาที่สามารถลบออกได้ด้วยน้ำขีดแบ่งช่อง ในวิธีทำจะบอกนะคะว่าแบ่งเป็นช่องขนาดเท่าไหร่บ้าง แล้วให้พับรีดตามเส้นที่เราขีด พับรีดขึ้นลงตามแนวเส้น จะได้ลักษณะของช่องใส่การ์ดค่ะ ที่มีช่องลดหลั่นกันแบบนี้นะคะ โดยที่ขอบด้านล่างของด้านหน้าและด้านหลังจะเสมอกันพอดีค่ะ แล้วให้กุ้นที่ขอบด้านขวานะคะ โดยให้ตัดผ้ากุ้นที่กว้าง 3 เซนประกบด้านถูกกับขอบด้านขวา แล้วเย็บให้ติดกันตะเข็บ 0.7 เซนติเมตรค่ะ แล้วตลบผ้ากุ้นไปด้านหลัง พับครึ่งอีกครั้งหนึ่ง แล้วสอยให้ติดกันตลอดแนวนะคะ จากนั้นนะคะให้นำชิ้น C ไปวางทับบนชิ้น B โดยให้ขอบด้านซ้ายและขอบด้านล่างเสมอกันค่ะ แล้วเนาให้ติดกัน เนาทั้ง 3 ด้านนะคะ แต่เว้นด้านที่กุ้นไว้ค่ะ เราจะมาทำชิ้น D กันนะคะ เป็นชิ้นช่องที่ใส่เหรียญนะคะ โดยเราจะวาด pattern ที่ผ้าด้านผิดค่ะ ให้เราตัด template ตาม pattern นะคะ แล้วนำ template มาวางที่กึ่งกลาง แล้วลอก pattern ตาม ด้วยปากกาที่สามารถลบออกได้ด้วยน้ำนะคะ ให้ทำเครื่องหมายกึ่งกลางทั้งสองด้าน ทั้ง 4 ด้านนะคะ และทำตำแหน่งของช่องกลับผ้าด้วยค่ะ อันนี้จะเป็นชิ้นซับในนะคะ เมื่อวาด pattern แล้วนะคะ ให้ตัดโดยรอบตะเข็บ 0.7 เซนติเมตรค่ะ เมื่อตัดเสร็จแล้วนะคะ วางประกบด้านถูกของชิ้นซับใน กับด้านถูกของชิ้นนอก ซ้อนใยบุไว้ด้านล่างสุดนะคะ แล้วเย็บให้ติดกันนะคะ ตามแนวเส้น pattern ที่เราวาดโดยรอบค่ะ แต่จะเว้นในส่วนของช่องกลับผ้าไว้นะคะ เมื่อเย็บเสร็จแล้วเราจะตัดชิ้นนอกให้เท่ากับชิ้นซับในก่อน แล้วเราก็จะพลิกด้านหลังไปเล็มใยบุให้ชิดกับเส้นเย็บค่ะ เราให้ใช้กรรไกรนะคะขลิบบริเวณส่วนโค้ง เพื่อให้สามารถกลับผ้าออกมาได้อย่างสะดวก กลับผ้าออกมาจากช่องกลับผ้าที่เราเว้นไว้นะคะ โดยใช้กรรไกรสำหรับกลับผ้า ดึงที่ตะเข็บของชิ้นงานนะคะ กรรไกรกลับผ้าจะช่วยทำให้กลับผ้าได้สะดวกมากยิ่งขึ้นค่ะ ใยก็จะกลับเข้าไปอยู่ตรงกลางนะคะ เราสามารถใช้กรรไกรกลับผ้าช่วยจัดแต่งชิ้นงาน บริเวณที่ลึก แล้วก็เล็กๆได้นะคะ เมื่อจัดแต่งจนสวยงามแล้ว เราก็จะมาสอยปิดบริเวณช่องกลับผ้าค่ะ โดยให้พับขอบผ้าเข้าไปนะคะ ตามแนวเส้น pattern ที่เราวาดไว้ แล้วสอยปิดให้เรียบร้อยค่ะ แล้วขีดเส้นเป็นแนว quilt นะคะ เป็นเส้นตรงห่างกันเส้นละ1เซนค่ะ แล้วเริ่ม quilt จากเส้นที่อยู่กึ่งกลาง ลักษณะการ quilt ก็เช่นเดียวกันนะคะ โดยให้แทงเข็มในแนวตั้งฉากให้ทะลุทั้ง3ชั้นค่ะ เพื่อความสวยงามนะคะ ควรแทงเข็มขึ้นลงให้ระยะเท่าๆกันค่ะ ใช้ปลอกนิ้วนะคะ ช่วยดันก้นเข็ม เส้นแนว quilt ที่ได้ จะเป็นแนวเส้นประค่ะ ควิลไปทุกเส้นที่เราขีดไว้เริ่มจากกึ่งกลางออกไปด้านข้างทีละด้านนะคะ เมื่อควิลเสร็จแล้วนะคะ ให้เราพับทบครึ่งค่ะ แล้วให้ทำเครื่องหมายขึ้นมานะคะ5เซนติเมตรทั้ง2ด้านค่ะ ตรงนี้จะเป็นตำแหน่งที่เราจะสอยด้านข้างให้ติดกันนะคะ สอยสูงขึ้นมา5เซนติเมตรทั้งสองข้างค่ะ ชิ้นงานด้านข้างก็จะติดกัน เมื่อเนาเสร็จแล้วนะคะ ให้เรากุ้นที่ขอบด้านบนค่ะ โดยประกบด้านถูกของผ้ากุ้นนะคะ กับด้านถูกของชิ้นงาน เย็บให้ติดกันตะเข็บ 0.7 เซนติเมตรค่ะ แล้วตลบผ้ากุ้นไปด้านหลัง พับอีกครั้งหนึ่ง แล้วสอยให้ติดกันตลอดแนวค่ะ ให้นำชิ้น D มาวางทับที่กึ่งกลางของด้านขวาของชิ้น B ค่ะ และจะเหลือขอบจากทางด้านขวาประมาณ1เซนนะคะ แล้วเนาให้ติดกัน เนาเฉพาะในส่วนของด้านล่างนะคะ ให้นำชิ้นที่ประกอบนี้ไปวางที่ด้านซับในนะคะ ของชิ้น A ค่ะ แล้วเนาให้ติดกัน3ด้าน ยกเว้นด้านบนค่ะ เมื่อเนาเสร็จแล้วนะคะ ให้เล็มมุมด้านล่าง ให้เท่ากันค่ะ โดยพลิกชิ้น A นะคะ เราจะเห็นส่วนที่เกินมาของชิ้น B เล็มมุมให้โค้งสวยงามเท่ากันค่ะ ทั้งสองด้านนะคะ เฉพาะมุมด้านล่าง ชิ้น E นะคะ ชิ้นที่ปิดกระเป๋า ให้เรารีดผ้ากาวที่ด้านผิดของผ้าค่ะ แล้วตัดแบ่งครึ่ง แล้วนำ template นะคะ ที่เราวาด pattern ไว้แล้ว แล้วตัดตาม pattern แล้วนะคะ มาวางที่ด้านผิดของชิ้นหนึ่ง โดยให้ขอบด้านล่างเสมอกับขอบผ้า แล้ววาด pattern ตาม แล้วตัดโดยรอบนะคะ เผื่อตะเข็บ 0.5 เซนติเมตรค่ะ แล้วให้ประกบด้านถูกนะคะ กับด้านถูกของอีกชิ้นที่เราตัดแบ่งครึ่งเมื่อกี้ ประกบด้านถูกเข้าหากันค่ะ แล้วเย็บตามแนวเส้นสีฟ้านี้นะคะ ตอนวางให้เราวางด้านล่างเสมอกันนะคะ เมื่อเย็บให้ติดกันแล้วนะคะ เราก็จะตัดอีกชิ้นหนึ่งให้เป็นตะเข็บ 0.5 เซนติเมตรเท่ากันค่ะ แล้วให้ขลิบบริเวณส่วนโค้ง เพื่อที่ว่าเวลาเรากลับด้านถูกออกมานะคะ จะสามารถกลับได้อย่างสะดวกค่ะ ให้กลับด้านถูกออกมา ด้วยกรรไกรสำหรับกลับผ้านะคะ โดยให้หนีบไปที่ตะเข็บแล้วดึงออกมา สำหรับชิ้นงานที่มีความเล็กและลึกนะคะ กรรไกรกลับผ้าจะช่วยทำให้สะดวกมากยิ่งขึ้นค่ะ แล้วจัดแต่งทรงให้สวยงาม เราก็จะได้ชิ้นของที่ปิดกระเป๋านะคะ แล้วให้เย็บกระดุมแม่เหล็กตัวผู้นะคะ ติดที่ด้านหนึ่ง ส่วนด้านหลังจะเย็บกระดุมไม้ติดในตำแหน่งกึ่งกลางนะคะ และให้หน้าหลังนี้เย็บให้ตรงกันค่ะ แล้วนำไปเนาติดที่ชิ้น A ด้านหน้านะคะ ในตำแหน่งกึ่งกลางให้ตรงกันนะคะ แล้วให้เนายึดไว้ก่อน เนาเฉพาะบริเวณขอบด้านล่างค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะกุ้นรอบตัวกระเป๋าค่ะ เมื่อกุ้นเสร็จแล้วนะคะ ให้ติดกระดุมแม่เหล็กตัวเมียที่ด้านขวาของกระเป๋าค่ะ ในตำแหน่งกึ่งกลางเท่ากับแม่เหล็กตัวผู้นะคะ เมื่อพับทบครึ่งแล้วก็จะสามารถติดกันได้พอดีแบบนี้นะคะ และขั้นตอนสุดท้ายนะคะ คือการใส่ปากกระเป๋าโลหะค่ะ โดยให้นำปากกระเป๋าโลหะมาสวมกับชิ้นดีช่องใส่เหรียญนะคะ จะมีร่องอยู่นะคะ ให้เราสอดปากของชิ้นดีเข้าไป แล้วเนายึดให้ติดกันก่อนนะคะ โดยวิธีการเนา เราจะเนาจากกึ่งกลาง ออกไปด้านข้างทีละด้าน ที่ปากกระเป๋าโลหะ ด้านหลังก็ทำเช่นเดียวกันนะคะ แล้วเย็บด้นถอยหลังนะคะ ไปตามรูของปากกระเป๋าโลหะค่ะ เย็บด้นถอยหลังทั้งปากกระเป๋าด้านหน้าและปากกระเป๋าด้านหลังนะคะ เมื่อเย็บปากกระเป๋านะคะ ทั้งทางด้านหน้า และทางด้านหลัง เราก็จะสอยตรงบริเวณด้านหลังนะคะ ให้ติดกับผ้ากุ้นเพื่อยึดให้ติดกันค่ะ และสอยบริเวณด้านข้างของชิ้นดีทั้งสองข้าง ให้ติดกับชิ้นดีด้วยนะคะ เราก็จะได้กระเป๋า Ballerina ที่เสร็จสมบูรณ์ค่ะ